คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่6มา46แล้วก็มา64นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิวนำโชคพารวยนะครับข้อสอบประจำวันจันทร์ที่9มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2568นะครับแอดก็บวกสูตร ออกไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568นะครับหรือว่าเดือน6นะครับเดือนมิถุนายนนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่3แล้วนะครับ3ครั้งนะครับผมข้อสอบที่แอดคิมเน้นให้ตัวเด่นนะครับเข้าทั้ง3นะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางนะครับเข้าทั้ง3ครั้งเลยก็ถือว่าชนะทั้ง3ครั้ง ก็ถือว่าสุดยอดในการบวกลบคำนวณให้ FC พี่น้องรับชมนะครับก็พลาดยากอยู่ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่076464นะครับบางที่เอา07นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็76สำหรับ64นะครับบางที่ก็64สำหรับ46บนด้วยกันนะครับไม่ว่าที่ไหนจะเอาเป็นบนด้วยกัน ข้อสอบวันนี้นะครับเม็ดเดียวคือ6นะครับก็ได้เฮ64แล้วก็46นะครับฝั่งไหนก็ได้เฮนะครับ46แอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักที่ได้มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ แอดจะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคีนำโชคพลก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มี3สูตรในการบวกลบ FC พี่น้องรับชมนะครับ จะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองสูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับจะได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขกำลังวันนะครับจะมีวันจันทร์ อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณให้ชมวันจันทร์ ออกอังคารนะครับก็คำนวณให้ชมวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อให้ดูนะครับสำหรับล่าสุดนะครับข้อสอบออกวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เม็ดเดียวของแอดได้อยู่ที่6นะครับถ้ากลัวพลาดก็รูดเลยนะครับถ้าไม่รูดนะครับก็เจาะเอาชุดวินในตารางก็จะมี 6 9 6 1 6 0 6 4 6 7 6 8 6 4 4 6 มานะครับไม่ว่าจะเป็นสายวินนะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับหน้าช่อง นะครับถ้าได้ตัวเด่นมาลากยักกราวเลยนะครับจุดวินตารางใหญ่ก็มา64เม็ดเดียว6นะครับรูดเจาะนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับพี่น้องวันจันทร์ก็จะมีเลข1เลข6กับเลข9มากับหัวได้เลยนะครับเลข7เลข4แล้วก็เลข6นะครับเลข0คือเลขส่วนเกินสามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับข้อสอบชุดวินในตารางชุดใหญ่ นะครับจัดชุดใหญ่เลยก็ได้นะครับผม FC มิตรรักนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับผมเม็ดเดียวนะครับก็จะคัดลงชุดวินของมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีชุดเด่นก็จะมีเลข0เลข1เลข6เลข7เลข4 0 7 4 6 5นะครับผม0 1 6 7 4 5นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็สอบประจำวันจันทร์ที่9นะครับสายวิ่งสายรูดชอบค่อยตาม เน้นรูดอยู่ที่0นะครับสำหรับเม็ดเดียวสำหรับ0แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ FC มิรักจะเจาะให้นะครับถ้าชอบก็คือรูดเลย นะครับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับก็จะมี01 0110นะครับ0550 0770นะครับประมาณนี้นะครับนะช่องจะเจาะ3คู่นะครับอย่างที่ว่านะครับ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูง นะครับหรือว่ารูดเลยจะโอเคนะครับหรือมันก็เป็น01 05 06 07 04หรือว่า06 09กลับหัวได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียว สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ0นะครับอยากให้แอดลองให้นะครับก็จะลองให้เพื่อความชัวร์นะครับใครไม่ชอบ0นะครับก็จะลองอยู่ที่6ลองอยู่ที่6 4นะครับมี0 4 4004นะครับ4004 4664 4774นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับถ้าไม่ชอบ0อยากจะชมตัวรองไอ้คิมก็รองให้ สำหรับ FC พี่น้องนะครับเลขตารางมี6ตัวนะครับจะลองให้2คู่นะครับไม่ชื่นชอบ0กับ4ตัวสุดท้ายก็คือ6บางทีตัวเด่นนะครับก็มา3ตัวนะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยนี่ยากนะครับสำหรับข้อสอบ นะครับหลุดเลยนี่ยากเลย นะครับหรือว่ากลัวพลาดก็จะเป็น0 4 4 1 4 6 4 5ก็ได้นะครับถ้าชอบ4หรือเป็น06ก็จะ6 1 0 6 1 6 5นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองลองให้2คู่เม็ดเดียวก็คือ1นะครับบางท่านไม่งงเนาะ บางท่านก็อาจฟังไม่ฟังแบบจ๊ะๆก็จะงงนะครับก็ระวัง05 07 40นะครับ46นะครับ60นะครับแล้วก็65นะครับ สำหรับ6มานะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเป็น49นะครับเป็น09มันชอบกลับหัวนะครับเลขวิษณุถ้าตัวเด่นมาไอ้คิมจะกลับให้ ใครจะกลับเอาไปก็แล้วแต่ใครไม่กลับก็นะเนาะพอ9กับ6เห็นไอ้คิมเห็นมาก็จะกลับให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเม็ดเดียวนะครับแล้วก็ตัวรองนะครับ บางท่านบอกว่าเม็ดเดียวแอดคิมทำไมตั้งเยอะจังนะครับบางท่านก็บ่นบอกว่ามาตั้ง3คู่นะครับ ไม่ตั้งไฟฟังนะครับไอ้คิมก็บอกอยู่ว่าเม็ดเดียวเน้นๆนะครับไม่ฟังให้จบเลย ใครที่ชอบวัดใจเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ0ตัวเดียวนะครับบอกว่าเม็ดเดียวไอ้คิมทำไมตั้ง9คู่นะครับก็แสดง FC พี่น้องที่ถามแบบนี้ก็คือว่าไม่ฟังนะครับที่อธิบาย นะครับเม็ดเดียวคือ0นะครับเอาไปตัวเดียว01ก็ไม่ต้องเอา05 07 2มันเป็น2ตัวไม่ต้องเอา นะครับเอาตัวเดียวคือ0เคเล่เลย นะครับจะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่ถ้า0ตัวเดียวมันยังเยอะหรือว่ามันยังเยอะอยู่0ตัวเดียวยังเยอะอยู่นะ ถากเอานะครับมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> นะครับบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับอันนี้ก็เขียนภาษาไทยชัดเจนนะครับก็คือรอง นะครับอันนี้สำหรับ FC พี่น้องที่กลัวพลาดนะไม่ค่อยไว้ใจเม็ดเดียวกลัวพลาดอยากจะชมไว้เพื่อลองเพื่อความชัวร์ นะอันนี้คือรองชัดเจนนะครับชอบเม็ดเดียวก็คือ0 0 1ก็ไม่ต้องเอา0 5มันเป็น2ตัวเอา0ตัวเดียวนะเม็ดเดียวคือ0นะครับไม่งงเนาะก็อธิบายชัดเจนนะครับถ้าใครกลัวพลาดก็ตามตารางก็บวกถ้าใครกลัวนะก็เอารูดเอสคิมก็อธิบายชัดให้แจ้งแดงเจ๋ยอยู่นะครับไปเห็นคอมเมนต์ท่านหนึ่งบอกว่าเม็ดเดียวทำไมเต็มกระดาษ <laughs> เม็ดเดียวคือ0นะครับขนาดเจาะตัวเด่น3คู่เขายังบอกว่าเยอะนะครับ ไม่งงเนาะเหมือนงวดที่แล้วนะเม็ดเดียวคือ6จะเอาไปต้มยำทำแกงไงก็คือ6ถ้าใคร ชอบวัดใจนะอันนี้บางท่านก็อยากกลัวมันพลาดนะกลัวมันตุยนะครับก็ลองไว้สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบลองท่านก็ไม่ชอบไอ้คิมก็ลองให้พวกความชัวร์3ตัวเด่นเนาะ ฟังให้เข้าใจฟังให้จบด้วยนะครับก่อนดราม่าแอดเนาะก่อนบูลลี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะครับจับวินในตารางได้เรียบร้อยเลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับชุดวิน สำหรับสูตรเจาะ4ตัวจะเป็นเลขผสมนะครับก็คือ5 4 6 5นะครับ5 6 4 7นะครับเรียกในตาราง1007นะครับสำหรับข้อสอบชุดนะครับผม4ตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่1 7 1 7 1 1 7 1 1 7 7นะครับแล้วก็4 6 0นะครับข้อสอบชุด6ตัวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบในทางลาวพัฒนาจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี 1 1 4 4 6 6อย่าลืมกลับหัวนะครับผมเป็น 9 9นะครับ6กับ 9 ตัวเดียวกัน ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วเม็ดเดียวเคเล่ก็คือ6นะครับก็มา64ทั้งล่างนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดคิมพารวยคิดข้อสอบเด็ดแม่นๆ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอ FC พี่น้องจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ สำหรับ FC พี่น้องจะได้ข้อสอบแบบข้อสอบวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับคือวิ่งล่างนะวิ่งล่าง2ตัวนะครับวิ่งบนนะครับชอบวิ่งบนชอบวิ่งกี่ตัววิ่ง1ตัววิ่ง2ตัววิ่ง3ตัวนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ